สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลประจำวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน 2567 นะครับค่ำคืนนี้ขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นหลักเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระของเรานะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับสามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยครับกับ @zeanmhee98 นะฮะหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะฮะทายผลคู่หลักของเราครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับไปทายลงในช่องคอมเมนต์ถ้าถูกก็รับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของเรานะครับเป็นบิ๊กแมตช์ของเครื่องค่ำคืนนี้เลยนะครับการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับทางของเรอัลมาดริดซึ่งเป็นคู่ VIP ของเราด้วยนะครับใครที่อยากจะร่วมสนุกในการทายสกอร์ทายผลคู่นี้นะครับก็เชิญได้เลยนะฮะในช่องคอมเมนต์นะครับใครยิงก่อนทีมไหนชนะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับก็เชิญกันได้เลยนะครับ ผลงานล่าสุดของลิเวอร์พูลครับเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาแบบสนุกเลยนะครับ3-2ครับเป็นการเก็บชัยชนะนัดที่ 5 ติดต่อกันในทุกรายการแล้วก็ไม่แพ้ใครมา 14 นัดแล้วนะครับ12 นัดในพรีเมียร์ลีกเก็บมา 31 คะแนนครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับ ขณะที่ในรายการนี้นะครับนัดล่าสุดก็ร้อนแรงเลยนะครับถล่มเลเวอร์คูเซ่นไปถึง4-0ครับ เป็นการชนะทั้ง 4 นัดในฤดูกาลนี้ของรายการแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เก็บมา 12 คะแนนเต็มรั้งเป็นจ่าฝูงเช่นกันนะครับ ขณะที่เรอัลมาดริดนะครับเกมลีกล่าสุดถล่มเลกาเนสมา3-0ครับเป็นการชนะในลีกมา 2 นัดติดต่อกันนะฮะ13 นัด 30 คะแนนครับรั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางลาลิกาสเปนนะฮะส่วนในรายการนี้ล่าสุดนะครับเสียท่าต่อ AC มิลานไป1-3ครับ4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 ครับ 6 คะแนนรั้งอยู่ที่อันดับ 18 ของตารางนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่อาร์เนอร์ สล็อตกันก่อนนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลวันนี้ยังคงไม่มีฮาวิเอลเลียตนะครับอลิสซงเบเกอร์เฟเดริโกเคียซ่าแล้วก็ดิโอโกโชตาที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับและวันนี้อีกคนหนึ่งที่มีโอกาสจะเล่นไม่ได้นะครับนั่นก็คือแบ็คขวาตัวเก่งอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ครับควินเคเลเฮอร์รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับแนวรับก็จะส่งให้คอเนอร์แบดลี่นะครับลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแทนที่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับคู่เซนเตอร์ก็เป็นเฟอร์กิลฟานไดจับคู่กับทางของ อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับแบ็กซ้ายก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นคอสตาซิมิกาที่ช่วงหลังก็ถือว่าเป็นขาประจำของรายการนี้ไปแล้วนะครับ แดนกลางครับเรียกให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กลับมาเป็นตัวจริงหลังจากที่เป็นสำรองในเกมลีกสัปดาห์ล่าสุดนะครับประสานงานมิดฟิลด์คู่กลางกับไรอันกาเวนเบิร์กนะครับแนวรุกก็จะมีหลุยส์ดีอาร์ตครับมีเคอร์ติสโจนนะฮะแล้วก็ตัวทีเด็ดตัวความหวังสูงสุดครับจะอยู่ที่โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเจ้าของผลงาน 13 ประตู 11 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะใช้เป็นดาร์วินนูนเยสเหมือนเดิมนะครับในวันที่ไม่มีดิโอโกโชตานั่นเองนะครับ ข้ามไปดูผู้มาเยือน คาร์โล อันเชลตินะครับวันนี้เนี่ยมีปัญหาล่าสุดเลยนะครับก็คืออาการบาดเจ็บของวินิซิอุส จูเนียร์นะครับแนวรุกตัวเก่งของทีมนะฮะวันนี้ไม่สามารถลงสนามได้นะครับตามไปสมทบกับนักเตะที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ทั้งโอเรเลียงชูอาเมนี่ตีโบกุกตัวดาวิดอาราบาแล้วก็เอแดมิลิเตานะครับนอกจากนี้ฮะวันนี้ยังต้องรอเช็คความฟิตของโรดิโก้อีกคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายนะครับ ไปดูกันที่การจัดทัพครับในระบบ 4-4-2 ครับมีอังเดรรูนินรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูต่อเนื่องนะครับแนวรับก็จะให้ลูคัสบาสเกตนะครับรับหน้าที่แทนที่ของ ดานิกาบาคาวเหมือนเดิมนะครับโดยที่จะมีราอูอาเซนซิโอเล่นคู่เซนเตอร์กับอันโตนิโอรูดิเกอร์ครับโดยที่แบ็กซ้ายก็จะเป็นแฟกลองเมนดี้นั่นเองนะฮะ แดนกลางครับส่งให้เฟเดริโกบาลเบเด้นะครับประสานงานกับทางด้านของลูก้าโมดิสเอดูอาโดกามาวินกาแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับกองหน้าในวันที่ไม่มีวินิซุสนะครับก็จะเป็นการประสานงานกันระหว่างเอนริกกับคิลิยันเอ็มบัปเป้นะฮะที่จะเป็นตัวความหวังในวันนี้นะครับหลังจากที่กดไปแล้ว7ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะ10 ครั้งนะครับก็เป็นเรอัลมาดริดที่ชนะไปได้7 ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยดูทีมไม่สมดุลเลยนะครับหลังจากที่ขาดผู้เล่นไปหลายคนครับวันนี้เกมรุกก็ไม่มีตัวทีเด็ดอย่างวินิซิอุสด้วยครับดูแล้วมีโอกาสที่จะลำบากเลยละครับลิเวอร์พูลดีต่อเนื่องแม้เกมรับจะเสียแต่เกมรุกก็ยิงคืนให้ได้ครับเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเช็คบิลได้นะฮะแต่คู่นี้ครับผมขอยังไม่ confirm นะครับยังไม่ขอฟันธงนะฮะขอเช็คข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงเย็นๆค่ำๆแล้วเดี๋ยวจะนำแนวทางสุดท้ายส่งให้ทุกท่านในหมู่บ้านของเราเหมือนเดิมครับกับ@zeanmhee98นะฮะซึ่งนอกจากคู่นี้แล้วนะครับเรายังมีแนวทางดีๆสำหรับคู่อื่นอีกมากมายครับรวมไปถึงโครงการชุดสเต็ปจัดให้เหมือนเดิมครับคลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างแอสตันวิลล่ากับทางด้านของยูเวนตุสนะครับ ผลงานล่าสุดของแอสตันวิลล่านะครับเสมอกับคริสตัลพาเลซมา2-2นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา6นัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับ12 นัดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับเก็บมา19คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ8ของตารางนะครับ ขณะที่ในรายการนี้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดแพ้ให้กับคลับบรูซมา0-1นะครับเป็นการแพ้นัดแรกของฤดูกาลนะครับ ผ่าน4นัดเก็บมา9คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ8ของตารางนะครับ ขณะที่ยูเวนตุสนะครับเกมล่าสุดในเกมลีกเนี่ยเสมอกับเอซีมิลานมาแบบจืดชืดเลยนะครับ0-0นะฮะเป็นการเสมอนัดที่4ในรอบ6เกมหลังแล้วครับ13นัด25คะแนนรั้งอันดับ6ของตารางเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ ส่วนในรายการนี้ครับล่าสุดเสมอกับลีลมา1-1นะครับ4นัดเก็บมา7คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ11ของตารางลีกเฟสนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่อูไนเอมิรีกันก่อนนะครับวันนี้ไม่มีอามาดูโอนาน่านะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งที่เจ็บนะครับเช่นเดียวกันกับบูบาก้ากามาร่าแล้วก็ทางด้านของจาคอบรัมซี่นะฮะอีกคนหนึ่งที่ต้องรอดูความฟิตนะครับว่าจะช่วยทีมได้หรือเปล่านั่นก็คือเอสรีคอนซ่านะครับปราการหลังทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะฮะ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-4-1-1 นะครับก็จะมีเอมิเลียโน มาร์ติเนสรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยแมตตี้แคชเดียโกกาลอส ปาตอเรส แล้วก็ลูกาดีนนะครับแดนกลางครับส่งให้จอห์นแม็กกินนะฮะเดินเกมร่วมกันกับยูริติลมันรอสบาร์คลีย์แล้วก็เลออนไบลี่นะครับส่วนคู่หน้านะครับจะใช้เป็นมอร์แกนโรเจอร์สครับประสานงานล่าตะข่ายกับตัวความหวังสูงสุดอย่างโอลี่วัตกินส์นั่นเองนะครับ ข้ามไปดูผู้มาเยือนครับยูเวนตุสของติโอโกมาต้านะฮะวันนี้ยังไม่มีนิโคลัสกอนซาเลสนะครับดักลาสลุยเป็นอีกคนที่จะเล่นไม่ได้ครับวันนี้หมดสิทธิ์เจอทีมเก่าด้วยนะครับเกรซันเบเม่นะครับปากันหลังทีมชาติบราซิลก็ยังเจ็บอยู่เช่นเดียวกันกับฮวนกาบาวแล้วก็วาซิลีอาซิชนะครับ การจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 นะครับยูเวนตุสก็จะมีมิเคเล่ดิเกรกอริโอครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับประกอบไปด้วยนิโกโลซาโวนาเฟเดริโกกัตติปีแอร์คาลูลูแล้วก็อันเดรียกัมเบียโซนะครับ แดนกลางส่งให้คีเฟนตูรามครับคุมเกมร่วมกันกับมานูเอลโลคาเตลลี่นะครับโดยที่แนวรุกด้านบนประกอบไปด้วยฟรานซิสโกกอนไซเซา เทิร์นคุปไมเนอร์เคนานยูดิสและก็ตัวความหวังสูงสุดจะอยู่ที่ดูซานวลาโฮวิชนะครับเจ้าของผลงาน 9 ประตู 2 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาแค่ครั้งเดียวในเกมกระชับมิตรนะครับซึ่งจบลงด้วยการเสมอ0-0นะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับแอสตันวิลล่ากำลังขาลงอย่างหนักและครับเกมรับพร้อมผิดพลาดแล้วก็เกมรุกเนี่ยไม่ค่อยทำงานด้วยนะครับในระยะหลังมานี้นะฮะยูเวนตุสอาจจะไม่ค่อยชนะใครก็จริงในช่วงหลังนะฮะแต่ก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นและแพ้ยากนะครับเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสจะมายื้อแต้มกลับไปได้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้เชียร์ที่ทีมหมาลายดีกว่าครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.5 นะครับคู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างเซลติกกับคลับบรูซนะครับ ผลงานล่าสุดของเซลติกครับถล่มเอาชนะฮาร์สไป 4-1 เลยนะครับเป็นการชนะมา 6 เกมติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะฮะ 12 นัด 34 คะแนนครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์นะครับ ขณะที่ในรายการนี้นะครับก็เอาชนะแอร์บีไลป์ซิกมา 3-1 นะครับ 4 นัดเก็บมา 7 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 15 ของตารางลีกเฟสนะครับ ไปดูกันที่ฝั่งของคลับบรูซกันบ้างนะครับเกมล่าสุดนี่ลงสนาม ถล่มเอาชนะแซงทุยดองไป 7-0 เลยนะครับ 15 นัด 28 คะแนนครับรั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางลีกเบลเยียมนะฮะ ขณะที่ในรายการนี้ครับเก็บชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่ามาได้ 1-0 นะครับเป็นการชนะนัดที่ 2 ใน 4 เกมซีซั่นนี้นะฮะเก็บปัจจุบันครับรั้งอยู่ที่อันดับ 22 ของตารางลีกเฟสนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เบรนแดน โรเจอร์สกันก่อนครับวันนี้ขาดแค่โอดินโฮมคนเดียวนะฮะที่มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายนะครับการจัดทัพก็มาในระบบ 4-3-3 ครับมีแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยอลิสแตร์จอห์นสตันแคมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์เลียมสเกลส์และก็เกรกเทเลอร์นะครับส่วนแดนกลางครับส่งให้เรโอฮาตาเตะนะครับประสานงานกับคัลลัมแม็กเกรเกอร์นะครับแล้วก็ทางด้านของอาเน่เองเกลส์ครับส่วนแนวรุกแดนบนนะฮะก็จะมีไดเซนมาเอดะนะครับประสานงานกับเคลโกฟรูฮาชิครับแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดจะอยู่ที่นิโคลัสคึนนะครับอันนี้ก็เป็น แนวรุกที่ยิงไปแล้ว7ประตูกับอีก7แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านคลับ บรูซของนิกกี้ฮาเยนนะครับก็วันนี้จะไม่มีบยอนไมเออร์นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันกับกุสตาฟนิลสันนะครับที่เจ็บเช่นกันนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-1-4-1 นะฮะก็จะมีซิมงมินโยเล่นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับประกอบไปด้วยคัวกินเซสโชเอลออเดนเยสแบรนดอนเมเชเล่แล้วก็มักซิมเดอะคอยเปอร์นะครับ แดนกลางครับส่งให้ราฟาเอลออนเดดินกานะครับรับหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะส่วนผู้เล่น 4 คนในแผงมิดฟิลด์ตัวเดินเกมครับก็จะเป็นอันเดรียสคอปโอเซนนะฮะ อาดอนจาชารีฮันส์ฟานาเคนนะครับแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่คริสตอสโซลิสนะครับเจ้าของผลงาน 11 ประตู 3 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะเป็นเฟรานคุดกล้านะครับรับหน้าที่ในการผลิตสกอร์นะครับ คู่นี้ไม่เคยดวลกันมาก่อนในอดีตนะครับโดยที่คลับบรูซเนี่ยนะฮะกำลังเล่นได้เหนียวแน่นเหลือเกินนะครับแต่เวลาออกนอกบ้านเนี่ยนะครับยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะฮะเซลติกเนี่ยทีเด็ดเต็มที่ไม่หมดครับและเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดุดันมากๆนะครับมองว่าจะเป็นฝ่ายเช็คบิลเอาชนะไปได้ในที่สุดครับคู่นี้ให้เชียร์ที่เซลติกกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.5 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างดินาโมซาเกร็บกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับดินาโมซาเกร็บเสมอกับริเยกามา0-0ครับเท่ากับว่าไม่แพ้ใครใน4เกมหลังนะฮะ14 นัดเก็บมา 25 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 3 ของตารางลีกโครเอเชียนะครับ ขณะที่ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับล่าสุดเอาชนะสโลวานบราติสลาวามา4-1เลยนะครับเป็นการชนะ2เกมติดต่อกันแล้วนะครับ4นัด7คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 16 ของตารางลีกเฟรดนะครับ ไปดูกันที่ฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับเกมล่าสุดในเกมลีกเนี่ยนะฮะถล่มเอาชนะฟรายบวกไปถึง4-0เลยนะครับเป็นการเก็บชัยชนะนัดที่ 3 ในรอบ 4 เกมหลังนะครับ11 นัด 19 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 5 ของตาราง บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ขณะที่ในรายการนี้ครับเกมล่าสุดเอาชนะสตรูมกราซมา1-0นะครับเป็นการเก็บชัยชนะนัดที่ 3 ในรอบ 4 เกมครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 7 ของตารางลีกเฟสนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมครับเริ่มกันที่ดินาโมซาเกร็บของเนนาดเบียลิชานะครับก็วันนี้เนี่ยไม่มีเปตาซูชิชนะครับจอห์นกอโรบาแล้วก็ทางด้านของบรูโน่เพชรโควิดกองหน้าร่างยักษ์ของทีมนะครับที่เจ็บอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-3-3 จะมีดานิเยล ซาโครวัชนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเซฟาริทอฟสกี้เควินทิโอฟิลกาตรินนะครับราอูตอเรนเต้แล้วก็ทาคูยะโอกิวารานะครับ แดนกลางครับมีอาริยานอาเรมี่นะครับประสานงานคุมเกมกับโจซิฟมิสิตครับแล้วก็มาตินบาตูรีน่านะครับโดยที่ด้านหน้าก็จะมีดาริโอสปิคิชครับเล่นริมเส้นคนละฟากกับมาโกเปียชานะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะเป็นซานโดคูเลโนวิชนะครับที่ยิงไปแล้ว5ประตูในฤดูกาลนี้เป็นที่เด็ดในการล่าตะข่ายนั่นเองนะครับ ขยับไปดูกันที่นูริซาฮินนะครับวันนี้ยังไม่มีนิคลาสซูเล่นะครับคาริมาเดเยมี่นะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บครับแล้วก็ต้องรอเช็คความฟิตของไซอูกิราซี่ครับกองหน้าตัวเก่งของทีมที่เจ็บแล้วก็ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เกมก่อนนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ครับเกรกอร์โคเบลรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยยูเลียนลีเยลสันวาเดมาอันทอนนิโก้ชลอตเตอร์เบกแล้วก็รามีเบนเซบายนีนะครับด้านกลางส่งให้2จอมเก่าอย่างปาคาโกสนะครับคุมเกมร่วมกันกับเอมเรชานครับส่วนแนวรุกนะฮะก็จะมีดอนเยลมาเล่นยูเลียนบันแล้วก็เจมี่กิทเทนส์นะครับคนนี้ก็จะเป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมด้วยครับที่ยิงไปแล้ว3ประตูในรายการนี้นะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้าครับถ้าวันนี้ทางแซอูกิลาซี่ไม่พร้อมนะฮะก็จะเป็นมักซิมิเลียนไบเออร์นะครับที่ช่วงหลังนี้ถือว่าเล่นดีเลยนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับ คู่นี้ไม่เคยดวลกันมาก่อนในอดีตนะครับก็ฟันธงกันไปเลยครับว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยนะฮะชนะมาตลอดในเกมลีกก็จริงนะครับแต่นั่นคือทีเด็ดเวลาเล่นในบ้านครับเวลาออกนอกบ้านนี่ฟอร์มมักจะเป๋นะฮะตอนนี้ นับรวมทุกรายการนี่แพ้มา5นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ยิ่งต้องมาเยือนซาเกร็บที่ในรังนี่ถือว่าเป็นอีกทีมที่เล่นได้แกร่งมากๆนะครับมองว่ามีโอกาสถึงขั้นแพ้ได้เลยนะฮะสำหรับทีมเสือเหลืองนะครับคู่นี้ให้เชียร์ที่ดินาโมซาเกร็บนะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.75 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่าง RS โมนาโกกับเบนฟิก้านั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของโมนาโกครับเอาชนะแบรดมา3-2นะครับเป็นการชนะ3นัดติดต่อกันในทุกรายการครับ12นัด26คะแนนครับรั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ขณะที่ในรายการนี้ครับล่าสุดเอาชนะโบโลญญามา1-0ครับเป็นชัยชนะนัดที่3ในรอบ4เกมครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ3ของตารางลีกเฟสนะครับ ขณะที่เบนฟิก้าครับเกมล่าสุดลงเตะบอลถ้วยถล่มเอาชนะเอสเตล่าไปถึง7-0เลยนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนี้ถล่มปอโต้ไป 4-1 นะครับเรียกว่าฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับ10 นัด 25 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 3 ของตารางซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสนะฮะ ขณะที่ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดครับเสียท่าให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป0-1นะครับก็4นัด6คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 19 ของตารางลีกเฟสนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่อาร์ดี้ฮึตเทอร์กันก่อนครับวันนี้ยังไม่มีฟลอรินบาโรกุลนะครับ เอดอนดียอปแล้วก็เครปินดิจยาต้านะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะฮะ การจัดทัพครับในระบบ 4-2-3-1 ครับมีฟิลิปเคิร์นรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยวิลฟริดซองโกทีโลเคเลอร์โมฮัมเหม็ดซาลิซูแล้วก็คริสเตียนมาวิซ่านะครับแดนกลางส่งให้เดนิสซาคาเรียครับคุมเกมร่วมกันกับซองกูตูมากัสซ่านะฮะแนวรุกแดนบนก็จะมีมาเนสอักลิโกชูนะฮะอเล็กซานเดอร์โกโลวินแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดจะเป็นอาริเซสเบนซาเกียนะครับเจ้าของผลงาน4ประตู3แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันครับกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นจอร์จอีเลนิเคนานะครับ ขณะที่บูโน่ราชครับนายใหญ่ของฝั่งเบนฟิก้าครับจะไม่มีจาลูก้าเปรสเตียนีนะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์บาร์นะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับโดยที่เตียโก้กูเวยาเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ต้องรอดูสภาพความฟิตนะครับว่าจะสามารถลงสนามในเกมดีได้หรือเปล่านะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-3-3 ครับอนาโตรีทรูบินรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเลียนโรซานโตสนะครับคนนี้จะลงสนามแทนที่ของอเล็กซานเดอร์บาร์ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับคู่เซนเตอร์ใช้เป็นโตมัสซาราโฮกับนิโคลาโซตาเมนดี้ครับแบ็คซ้ายก็เป็นอัลบาโรเฟร์นันเดสกาเรรัสนั่นเองครับ แดนกลางมีโอคานก๊อกชูครับคุมเกมร่วมกันกับฟลอเรนติโนแล้วก็เฟรริกอัลเนสนะครับโดยที่แนวรุกแดนบนก็จะมีอังเคลดิมาเรียนะครับที่นัดที่แล้วนี่ยิงแฮตทริกได้ด้วยนะครับลากเลื้อยริมเส้นครับประสานงานกันกับวานเจลิสพาฟลิดิสนะฮะโดยที่ตัวความหวังสูงสุดกันนี้ครับจะฝากเอาไว้ที่เคเรมอักเทอร์โคกลูนะครับแนวรุกทีมชาติตุรกีที่ผลงานดีต่อเนื่องครับเจ้าของผลงาน15ประตู6แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาแค่2ครั้งครับเป็นเบนฟิก้าที่ดีกว่าครับชนะ1เสมอ1นะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้ครับโมนาโกได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ในบ้านครับคงจะเดินหน้าลุยใส่เลยนะฮะแต่เกมรับช่วงหลังก็ไม่ได้เนียนอะไรมากมายครับดวลกับเบนฟิก้าที่มีทีเด็ดเกมรุกหลายคนครับมองว่ามีโอกาสที่ทีมเยือนจะไม่แพ้กลับไปนะฮะคู่นี้เชียร์ไปที่เบนฟิก้าดีกว่าครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.25 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับขอพาทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมาลุ้นกันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับเป็นการเจอกันระหว่างลีดยูไนเต็ดกับลูตันทาวน์นะครับ ลีดผลงานล่าสุดนะครับเอาชนะสวอนซีมาสนุกเลยครับ4-3 เป็นการเก็บชัยชนะ2นัดติดต่อกันนะครับ16นัด32คะแนนครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ขณะที่ลูตันทาวน์นะครับนัดล่าสุดเอาชนะฮัลซิตี้มา1-0ครับแก้ตัวจากความปราชัย5-1 ในเกมกับมิดเดิลสโบรนัดก่อนนะครับก็เท่ากับว่าชนะมา2จาก3เกมหลังแล้วครับ16นัด18คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ16ของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ดานิเอลฟาเค่กันก่อนครับวันนี้ยังไม่มีเนธานมาดูที่เจ็บยาวนะครับอิลียากรูเยฟก็ยังคงเดี้ยงอยู่ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เล่นไม่ได้วันนี้ก็คือโจเอลเกลฮาร์ตนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นกันครับ อีกหนึ่งปัญหาในวันนี้นะครับก็คือการขาดหายไปของจูเนียร์ฟีโป้ครับแบ็กซ้ายแกนหลักนะฮะที่ติดโทษแบนนั่นเองนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 นะครับมีอิลันเมสเลียนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ 4 คนประกอบไปด้วยเจเดนโบเกิลครับ ปัสคาวสเตลนะฮะโจโรดอนแล้วก็แซมไบรัมที่จะเล่นแบ็กซ้ายแทนที่ของจูเนียร์ฟีโป้นะครับ ได้กลางมีโจรอตเวลนะครับเล่นกับอาโอทานากะนะฮะแนวรุกก็จะมีวิลเฟดยองโต้นะครับเบรนเดนแอรอนสันแล้วก็มาโนสโรมอนครับความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์ก็จะอยู่ที่โจเอลปีโรนะครับเจ้าของผลงาน 6 ประตู 2 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ขณะที่ร็อบเอ็ดเวิร์ดครับนายใหญ่ของฝั่งลูตันทาวน์นะครับไม่มีโรเอลวอลเตอร์สนะครับริสเบิร์กอาฟีดัฟตี้นะครับแล้วก็แชนดอนบัปติสนะฮะที่มีปัญหาสภาพร่างกายครับการจัดทัพในระบบ 3-4-1-2 ครับก็จะมีโทมัสคามินสกี้ครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับ 3 เซนเตอร์ประกอบไปด้วยเทเลนเมนจี้มาร์คแม็กกินเนสนะครับแล้วก็อามารีเบลนะฮะ ส่วนแดนกลางครับก็จะมีมารัสนาคัมบ้าคุมเกมร่วมกันกับทอมคราวส์นะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างนะครับก็จะเป็นสัมปทานของทาฮิตชองกับทางด้านของวิกเตอร์โมเสสนะครับ ส่วนแนวรุกครับนำมาโดยจอร์แดนคลาร์กนะฮะที่จะทำเกมสนับสนุนคู่กองหน้าอย่างเอลิจาอาเดบาโยและก็ตัวความหวังสูงสุดนะครับฝากความหวังเอาไว้ที่คาร์ตันมอริสครับกองหน้าจอมเก่ากัปตันทีมครับเจ้าของผลงาน4ประตู1แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้ 23 ครั้งนะครับก็เป็นลีดยูไนเต็ดที่ชนะไปได้ 9 ครั้งเสมอ 9 ครั้งแล้วก็ลูตันชนะไปได้ 5 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับลูตันทาวออกนอกบ้านช่วงหลังนี้เป็นเรื่องตลอดนะครับก็แพ้มา 4 เกมติดต่อกันแล้วนะครับเกมรับเสียอย่างน้อย 2 ประตูด้วยในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับด้านลีดยูไนเต็ดเล่นในบ้านนี้ชนะมา 5 นัดรวดแล้วนะครับฟอร์มกำลังขึ้นหม้อแบบนี้ดูแล้วทีมเยือนคงต้านลำบากครับเชื่อว่าลีดยูไนเต็ดจะชนะได้แบบที่มีโอกาสยิงขาดได้ด้วยนะครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ลีดยูไนเต็ดครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.25 นั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับอยู่ที่เดอะแชมเปี้ยนชิพเหมือนเดิมนะครับการเจอกันระหว่างมิดเดิลสโบรกับทางด้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์สนะครับ ผลงานล่าสุดของโบโรนะครับเปิดจัดการถล่มเอาชนะออกฟอร์ดมา6-2 เลยนะครับเป็นการชนะมา3นัดติดต่อกันแบบที่ยิงรวมกันไปถึง15ประตูครับ16นัดเก็บมา27คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ5ของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ขณะที่แบล็กเบิร์นโรเวอร์สนะครับเกมล่าสุดเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้มา3-1นะครับเป็นการหยุดสถิติแพ้รวดเอาไว้ที่3นัดติดต่อกันนะฮะ15นัดครับเก็บมา22คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ9ของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนั่นเองนะครับ ขยับไปดูกันที่ความพร้อมนะครับ เริ่มกันที่ไมเคิลคาริกกันก่อนนะครับ วันนี้ยังคงไม่มีทอมมี่สมิธครับอเล็กซ์กิลเบิร์ต ดาราฟเรนีแฮน ลูคัสเซงเกล อเล็กบันกูรา ราฟฟานเดนเบิร์ก แล้วก็ไอเดนมอริสนะครับ คนนี้เจ็บมาตั้งแต่ช่วงเบรกทีมชาติแล้วนะครับ ขณะเดียวกันนะครับต้องรอเช็คความฟิตของเฮเดนแฮกนี่นะครับกองกลาง คนเก่งของทีมนะฮะว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าก็พลาดเล่นมาตั้งแต่เกมก่อนแล้วนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับก็จะต้องใช้นายทวารมือ2เหมือนเดิมครับนั่นก็คือโซบรีนนะฮะเพราะว่าเซนิเดียงนี้ยังคงไม่หายป่วยนะครับแนวรับ 4 คนประกอบไปด้วยลุคเอลิงนะครับแมตต์คลาร์กจอร์จเอ็ดบุนสันแล้วก็เนโทบอลเครสนะครับแดนกลางครับถ้าเกิดว่าเฮเดนฮักนี่ไม่ไหวนะครับก็จะเป็นการประสานงานกันระหว่างดานิเอลบาเลเซอร์แล้วก็จอห์นนี่ฮาวสันเหมือนเดิมฮะแนวรุกก็จะได้เบนโดกฟิตกลับมานะครับเล่นร่วมกันกับฟินาซาร์แล้วก็เดโลอาเดลาโนเบิร์กซอกนะครับกองหน้าตัวเป้าก็จะใช้เป็นเอ็มมานูเอลลาเตลัตนะครับที่ยิงแฮตทริกได้ในเกมก่อนครับแล้วก็เพิ่มยอดเป็น 7 ประตู 2 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ขยับไปดูกันที่ฝั่งผู้มาเยือนนะครับแบล็กเบิร์นของจอห์นอุสตาชนะครับวันนี้จะไม่มีสกอตวอลตันครับแซคชิลเนเซเนนนะครับเฮเดนคาร์เตอร์แล้วก็อาร์นอซิกูซันนะครับการจัดทัพครับในระบบ 4-2-3-1 ครับก็จะมีเอซี่เพียสครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับ 4 คนประกอบไปด้วยคัลลัมบริเทนแดนนี่บาร์โดมินิกฮายัมแล้วก็แฮร์รี่พิกเคอริงนะครับ ส่วนในกลางครับก็จะมีซอนเรทอนซัตนะครับรับหน้าที่เป็นมิดฟิลด์คู่กลางกับลูอิสเทรวิสนะครับแนวรุกด้านบนก็จะมีอันเดรียสไวมันนะครับ ท็อตชันแคนเวลแล้วก็ทีริสโดแลนนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าจะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่อันเดรียสขออภัยครับยูกิโอฮาชินะครับเจ้าของผลงาน 16 ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 101 ครั้งของคู่นี้นะครับเป็นแบ็กเบิร์นที่ทำได้ดีกว่าครับจากการชนะไปได้ 42 นัดเสมอ 29 แล้วก็แพ้ไป 30 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับมิดเดิลสโบกำลังคึกคักมากเลยแหละครับจากการชนะมา 3 นัดติดต่อกันนะฮะเกมรุกจูนเครื่องติดแล้วครับยิงต่อเนื่องสลุดเลยนะครับด้านแบ็กเบิร์นผลงานนอกบ้านยังไม่ชัวร์นะครับมองว่าวันนี้จะเป็นโบโรที่สามารถสานต่อความสำเร็จได้ครับและมีโอกาสที่จะยิงขาดด้วยนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่มิดเดิลสโบกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.25 เลยนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับก็มองกันไปที่ยูเวนตุสนะครับเซลติกดินาโมซาเกร็บเบนฟิก้าลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็มิดเดิลสโบรนะครับส่วนคู่ที่เป็น VIP ของเรานะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับทางด้านของเรอัลมาดริดนี้ใครที่อยากจะได้ฟันธงสุดท้ายก็ต้องเข้าไปที่@เซมี98นะครับ รวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลของเรานะครับก็จะเป็นคู่หลักคู่นี้แหละครับลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ให้ทายในช่องคอมเมนต์นะครับถ้าทายถูกก็รับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ